สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับนะวันนี้ มีทัวร์กรุ๊ปใหญ่นะจะมา เยี่ยมเด็กๆนะทุกคนมาจาก ไหนไม่รู้นะเราต้องมาลุ้นกันนะครับนะวันนี้ ได้ต้อนรับคณะทัวร์ ชุดใหญ่นะฮะ FC ท่านใดนะฮะอยากจะมาเยี่ยมเยียนนะน้องมันนี่น้องมากมีแล้วก็ นะครับนะช้างใน โครงการของเรานะฮะก็เข้ามาได้นะครับผมนะ ฮะ ดู มันนี่ไปแล้ว ที่สองพี่น้องก็คุยกันป๊อกแป๊ก
ออยเร็วๆงวงมาแล้ว
ที่ตัวเล็กนี่อายุเท่าไหร่
2 ขวบครับ
2 ขวบ
ใช่ครับ
มีอะไรให้ช้างเปล่า
ตัวนู้นอายุเท่าไหร่อะ
เดี๋ยวนั้น30 กว่าปีแล้วครับ ตัวพี่เขา4 ขวบครึ่ง
ไม่ถึงพี่
ใช่ครับ4 ขวบ
4
คุณตาแก่
ใช่
50 ปีแล้ว
ใช่ตาแก่แล้ว
เขาอยู่ได้
อันนี้กำลังหนุ่มๆแน่นๆ
ตัวนั้น
ใช่ครับกำลัง
อันนี้ช้างเด็ก
ใช่ครับเขาก็อายุไล่เรียกก็ประมาณคนเนี่ยครับ70 80 90ได้2 ขวบครับ
อยู่ นานสุดประมาณเท่าไหร่
บางเชือกอยู่นานสุดก็ร้อยเป็นร้อยก็มีนะครับเหมือนคนนะครับแล้วแต่ใช่ครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ นะของช้าง
ปานมาเร็วให้อาหาร
ระยะถ่ายรูปยังมึงอ่ะ
มาจากไหนกันครับเนี่ยเยอะ
กรุงเทพครับพระโขนง
อ๋อ อ๋อ พระโขนง
กินมึงเคี้ยวหน่อยสิ ไม่ยอมเคี้ยวเลย กินไปก่อน ไปแล้วไอ้หนุ่มเข้าไปไหนแล้วควาช้างไอ้หนุ่มควาช้างไอ้เหี้ยอยู่ไหน
หมดแล้ว
อะไรนั่นอยู่บนเหล็กเลยนั่นล็อกขาเลย ค่อยๆกินเหนือติดคอ
ลูกเขาอยากกินมากแล้วเขาหิวน่ะ ให้แล้ว ไม่ยังไม่ให้แล้วให้มาเลย ขอเอาให้มาเขาขอ โอ้โหเคี้ยวดังกรอบเลย หมดแล้วลูกเขาเคี้ยวดังกรอบเลย หนังช้างตัวเล็กขนาดมันจะนิ่มใช่ไหม
น้ำลายช้างโดนแน่
สวย เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกัน ขอบคุณค่ะ
ไปตามเอา
โอ้ จะไปด้วยเหรอ ถอยลูกถอย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะครับคณะทัวร์จาก กรุงเทพนะครับมาจาก เขตพระโขนงนะครับมาเยี่ยม มันนี่มากมีนะ FC นะ ดูทักทายพี่ๆครับ เด็กๆชอบมากนะ เห็นมีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด Subscribe นะฮะในเพจน้อง มากมีด้วยนะฮะนะ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับทางช่อง YouTube นะครับน้องมากมี Elephant Thailand นะฮะ เดี๋ยวเฮ้ยพอแล้ว หยุดเลย เดี๋ยวมันนี่ขันนะทุกคน
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นแม่ดูมันก่อน หมดแล้วหมดแล้วยื่นให้
ยื่นให้ตรงไหนอ่ะ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
เออ เย้
แล้ว
มินนี่มินนี่อยู่ที่ป๊าป๊า
หน้ามันหล่นที่พื้นจะเจ็บ เจ็บขึ้นมาหน่อยก็ได้
เอานี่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 
ไม่เห็นอะไรอยู่คนต้นอ่ะ
เอานี่นี่อย่าให้มันเออเดี๋ยวต้อง
อ้าวมินดาหันมานี่
มินดาวินนี่หนึ่งสองสาม ให้เบบีด้วยดิให้เบบีด้วยดิ เด็กๆกินตรงนี้นะ เด็กๆเลยเต็มมือเลย ไม่ได้หนึ่งสองมือ ให้ตัวเล็กดีกว่าตัวเล็กไม่เปียกมือนะ หรอ
มามาก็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 
มองกล้องมองกล้องมองกล้องกล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
เฮ้ยมองกล้องมองกล้อง
กล้องดิ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอ่ะ
อันหนึ่งอ่ะ อันหนึ่งน้องไม่กินแล้ว
กินกินเขารู้ นี่ไงอ่า
เนี่ยเบบีกิน เขาให้ขี่หรือป่ะ ไม่ได้ขี่ไหมกงกลับรถให้เลย ขี่ช้างได้นะคะ มีนั่งช้างด้วยนะคะ แล้วไปถึงไหนอะคะ เลียมือหนูอ่ะ
เป็นอะไร ฮะ บ่นอะไรมันนี่ มันนี่นี่เป็นจางที่ ขี้บ่นมากเลย โอ้ยเนาะ เห็นรถไฟปะ ลายเห็นรถไฟ เอ๊ะ เห็นรถไฟ ไปหายาร้องหายา พอลูก พอลูกพ่อพ่อแม่แม่ เย้ มา ร้องหายาบอก แม่ มันนี่ไม่ยอมมาแล้ว ไปไปไป อุ้ยหิวน้ำหิวน้ำไป ถือน้ำไป ถือน้ำไปให้ย่ากินบ่ลูกโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู กลัวคุณย่าคอแห้ง ให้ย่ากินด้วยลูกให้ย่าอุ้ย ทำไม ไม่ ดู ดูพากันฉี่ นัดกันฉี่เลยนะทุกคนฉี่พร้อมกันเลย โอ้ แหม กินไปกินไปมีใครเขาว่าอะไร นี่ฮะ นะครับหลังจากรับ นักท่องเที่ยวเสร็จนะฮะเราก็พามากินน้ำนะฮะ พามาอาบน้ำ นะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าไลฟ์นะครับสวัสดีครับ